สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rebel Inc นะครับ หลังจากที่มันอัปเดตมาประมาณ 2 patch ก็มี map ใหม่ Devil Park map ภูเขาไฟระเบิด และแน่นอนมันก็มี Governor ตัวใหม่ เศรษฐี รวยมาก โยนเงินแก้ปัญหาทุกอย่าง เอาไปที่ normal เราจะมาเลือก advisor กัน ผมจะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นตัวเศรษฐีผมจะบอกว่าตัวเขานั้นไม่มีทหารประจำชาติ แล้วก็จากนั้น ไม่ใช่แล้วก็เขาจะเรียกทหาร รับจ้างเท่านั้น ทหารรับจ้างอ่อนแอด้วยนะตัวเนี้ย ดังนั้นสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ดิ แล้วก็ตัวทหารรับจ้างเนี่ยเขาจะอยู่กับเราจนจบเกม ดังนั้นช่วงทีมให้อยู่นานขึ้นเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ เลือก airstrike อันนี้ไม่ค่อยเหมาะ โดน airstrike น้อยลง อันนี้ก็ดีโอเคอยู่ ควรจะเป็นอันนี้แหละ เราควรอัพ airstrike ตลอดเพราะว่ามันจะ ถึงเราจะเสียเงินไปประมาณ$15 เพื่อ ทำ damage ใส่ผู้ก่อการร้าย มันจะคุ้มกว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินจ่ายให้กับผู้ก่อการร้ายมากเกินไปในการจ่ายสินบน เพื่อให้หยุดก่อสงคราม แล้วก็ทิ้ง airstrike ให้บ่อยขึ้น แล้วก็ tax collector เก็บภาษีให้เยอะขึ้น ตัวนี้มือหัวไฟระเบิดบ่อยอย่างนั้นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เอาอันนี้ละกัน คอร์รัปชันน้อยลง ไม่ได้ดิคอร์รัปชันมากขึ้น เพราะว่า ทหารติดสินบนนิดๆหน่อยๆแต่ทำให้ผู้ก่อการร้ายอ่อนแอลง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าเกมนี้แหละเกมผู้ก่อการร้ายน่ากลัวมาก เมื่อเราเลือกเศรษฐีมา มันจะเอาสินบนที่ได้ไป ซื้ออาวุธ เต็มคลัง ต่อไปก็ ผมขอเลือกเป็น เปิดแมปละกัน ต่อไปตัวมาตรฐานด็อกเตอร์ หรือเอาภูเขาดีวะเอาภูเขาแล้วกัน ไปกันเลย ไปปฏิบัติการชื่อเฮอะไรดี Thundering Earth ต้องระวังไว้แมปนี้ภูเขาไฟเกิดบ่อยเหี้ยๆไม่เป็นแมปเดียวนี่หว่า ผมจะตั้งแมปไว้ตรงกลางแม้เมืองใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ก็ตาม แต่ผมจะตั้งโดยตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้ ผมขอตั้งตรงนี้เป็นเขตภูเขา เปิดแมปแค่ทางถนนเท่านั้น อันนี้ มันจะ ก็นั่นแหละ มันจะเพิ่มเงินเฟ้อและคอร์รัปชันเมื่อเรารับของบริจาคมาจากการลงทุน ไม่ดิ ไม่มีรับบริจาค อันนี้คือ ลงทุนแล้วได้มาเลย และอันนี้ก็ลงทุนแล้วเราก็จะเก็บเงินตรงนี้ หลังจากเวลาผ่านไปมันจะเพิ่มไม่เป็น10เหรียญแต่มันจะเพิ่มมาเรื่อยๆ จะทำให้เรารวยมากๆ ถอนเงินฝากเงินเลยลงทุนได้เรื่อยๆ เป็นอะไรที่จะทำให้ตัวเรารวยมาก ลองสังเกตดูรูปลักษณ์ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปสัญลักษณ์ดอลลาร์อยู่ ทหารจะอ่อนแอ แล้วก็จะจ่ายสินบนให้ผู้ก่อการร้าย เขาจ่ายอะไรอ่ะ อ๋อ การช่างงั้นอัพอันสองอันนี้ไปก่อนเลย อุ๊บ เงินเฟ้อชิบหายละ อัพการศึกษาไปก่อน รอดูซิเขาจะบริจาคอะไรมาอีก เราต้องจ้างทหารเต็มไว้นะครับแบบนี้ เพราะว่าถ้าสังเกตดูมันจะมีอะไรกับภูเขาไฟระเบิดด้วย เราต้องเตรียมอพยพพวก ประชาชนออกมาจากเขตพวกนั้น เช่นมันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ คือมันจะเตือนว่า YouTube มันเตรียมจะปะทุแล้ว เดิร์ดโรดก็โอเค บริจาคมา เวลาส่งทหารไปเนี่ย อย่าส่งเข้าไปตรงๆนะครับ ไม่งั้นมันจะ เหมือนทหารจะบาดเจ็บแล้วก็ <laughs> แต่มันต้องไปพักฟื้นแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะมีให้เลือกระหว่าง ใช้กองถ้าเรามีทหารอยู่ในระยะเนี่ย คือให้จะทำให้ ทหารทำการอพยพ หรือว่าประกาศอพยพฉุกเฉินแต่เราจะเสียเงิน ซึ่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเราส่งทหารมาทัน ก็ควรส่งมาทันทุกครั้ง ส่วนอันนี้คือปล่อยแล้วผู้ก่อการร้ายจะเข้ายึด พร้อมกับเสีย level support อ๋อ ไม่ใช่ ผู้ก่อการร้ายจะ มีฮึกเหิม ดังนั้นเราจะเลือกทำให้ทหารอพยพ จากนั้นภูเขาไฟจะระเบิด และถ้าเราสมมติจะไปตรงนี้ตรงนี้เราก็ต้องเดินอ้อม นอกเสียจากว่าเราจะอัพไอ้นี่ เราจะได้ผ่านเขตได้ เราจะเดินผ่านอย่างนี้ได้ รวดเร็วขึ้น มีน้ำ โอ้ บริจาคอาชีพงานนักธนาคารมาให้ อันนี้คอยเลื่อนเปิดแมปไปก่อน ผมว่าสัก2กองกำลังดีแล้วก็มันจะมีปุ่มลด ทำให้จ่ายสินบนน้อยลงด้วย ลงทุนจ่ายสินบนน้อยลงแต่ตอนนี้เงินเราไม่พอแต่ไม่เป็นไร ไอตัวเศรษฐีมันจะเก่งตรงที่ทหารรับจ้างเนี่ยมันจะจัดการถึงที่เลยเราไม่ต้องไปคอยอ้อมล้อมจับอะไรทั้งนั้น มีการสร้างโรงแรมหรูจัดไป5 อัน มาอีกแล้วแต่อันนี้ผมต้องไปรับผู้อพยพก่อน จากนั้นกลับมา พอภูเขาไฟระเบิดเราก็จะสูญเสียทุกอย่างตรงนั้นรวมถึงอาจเสีย garrison ด้วยดังนั้น garrison ในโหมดนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่ง ไม่ว่าคุณจะได้ตัวอะไรอย่าสร้าง garrison เลยเพราะมันจะถูกระเบิดเอา ตรงนี้มีแคมป์ผู้ก่อการร้ายเราเร็วแอป airstrike เลยแม่งเอา <laughs> advisor airstrike มา2ตัว แล้วก็เวลามีอะไรขึ้นที่เราต้องจ่ายเงินในอีเวนต์พิเศษเนี่ย ให้เราพยายามจ่ายไปเลยเพราะว่ายังไงเงินนั้นก็จะกลับเข้าตัวเราอยู่ดี Governor Bonus สิทธิสตรีจัดไป ส่งอะไรมาให้เรื่องปัญหาว่างงานในเขตเมืองการแพทย์จัดไปครับ ถนนไฮเวย์ แล้วก็ถนน ถ้าทหารต่อสู้อยู่เนี่ยมันจะ ไม่พร้อมอพยพดังนั้นเราต้องส่งมาตรงนี้ อ้าวของจีนอะไรบางอย่าง ไอฐาน HQ ของเราเนี่ยต่อให้โดนระเบิดไปก็ไม่เป็นอะไร โดนภูเขาไฟระเบิดอะนะ มันจะยังทนได้อยู่ ผมว่าผมควรเปิดแมปก่อน แล้วก็ทำให้สร้างไกด์มาด้วย ประชาชนจะได้เป็นมิตรกับทหารเรา จังหวะนี้ผมขาดอะไรไปบ้างขาดน้ำเหรอ ยังส่งไปไม่ถึงนี่หว่า แอนตี้คอร์รัปชันด้วย คอร์รัปชันเท่าไหร่แล้วเนี่ย13 อุ๊ปส์โอเคเหมือนผมต้องถอนเงินละ โอ้โคตรเยอะ จากนั้นก็ฝากต่อ anti corruption ซะหน่อย มาเร็วมาเร็วโอ้ไม่น่าทันว่ะนั้นต้องเสียเงินค่าประกาศอพยพ ต้องการศึกษาภูเขาไฟไหมจัดไป ได้เงินคืนด้วย <laughs> ทันไหมทหารกองนี้ ผู้ก่อการร้ายสปอนอัดหน้าเลยเว้ย แค่จะไปเปิดแมปก็โดนละอ่ะไม่ทันประกาศอพยพฉุกเฉิน เขาไปเปิดแมปจ้า anti corruption anti corruption อีกขั้น ฮันแน่ กูส่งเม็ดเดียวกลับมานี่เลย farmer เป็นไปได้ดูดี แน่นอนเขตภูเขาไฟ เขตชนบท แร่ธาตุอุดมสมบูรณ์แน่นอน ไฟฟ้า ถ้าสังเกตดูนะครับไอเขตภูเขาไฟระเบิดไปแล้วเนี่ยมันจะ ขีดเหลืองๆมันจะลดลงเรื่อยๆ ขีดเหลืองลดลงเรื่อยๆแล้วก็คือลาวามันจะกลายเป็นภูเขาอัคนี แล้วประชาชนก็จะกลับเข้าไปอยู่ อะไร มีหัวหน้าผู้ก่อการร้ายกองเล็กๆต้องการจะเข้าร่วมกับเราถ้าจ่ายสินบน มีจับกับปล่อย แต่ว่าเศรษฐีนั้นจะไม่ทำงานกับบุคคลที่3มีปัญหาอะไรมาคุยกันตรงๆโอกาส 26% ที่จะหนีอ่ะจัดไป ตัดการหาการคอร์รัปชันได้เล็กน้อย ภูเขาไฟระเบิดไป5จุดแล้วนะครับจังหวะนี้ เราลืมประกาศโฆษณารัฐบาลของเราเลยเราต้องโฆษณาหน่อยพร้อมกับเพิ่ม 3G ให้ประเทศหน่อย อ้าวบัวไข่เด้ง มานี่ เฮ้ยมาเยอะว่ะ ลืมอันนี้เลยจ่ายสินบนน้อยลง ทหารของเรามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะตรงนี้ภูเขาไฟ แห้งแล้วลาวาแห้งเป็นหินอัคนี จากที่เป็นหินหนืด แอสไตโดนผู้บริสุทธิ์ได้เงินคืนอยู่ดีครับมันกลับเข้ามาเข้ากระเป๋าเราตรงนี้มีเงินเท่าไหร่ถอนมา36แล้วก็ลงทุนต่อ เรามี skill ลดการคอร์รัปชันด้วยนะถึงมันจะลดน้อยก็ตาม เตรียมรับการอพยพ ออกมา รู้สึกว่ายิ่งใกล้ HQ มันจะค่าอพยพฉุกเฉินน้อยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ หรือต้องเป็นเขตเมืองเขตภูเขาอะไรเกี่ยวอะไรกันนั้นไหมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เราไม่คุยกับผู้ก่อการร้ายจ้า ถนนลูกรังสองก็ดี รู้สึกเราจะ airstrike บ่อยเป็นบ่อยไปละ แอปความแม่นยำจากนั้นก็เพิ่มโอกาสเสี่ยงแต่ทิ้งระเบิดแรงขึ้น เปิด map หน่อยพวกทหาร เปิด map airstrike บ่อยเกินไป รีลิกซ์ดูประชาชนตายหากันหมดแล้ว พยาบาลเหรอทำไมมัน น้ำกูขั้นเต็มแล้วนะ จ่ายการแพทย์ขั้นเต็ม กลับมานี่ก่อน เปิดแมป เดี๋ยวผมจะทดลองส่งทหารลงไปดูแล้วมันจะเป็นอย่างไร กดอพยพ จากนั้นบึ้มไปเทรนนิ่งใหม่ อันนี้น่าจะบาดเจ็บมากกว่าไม่น่าฝึกใหม่ไม่ก็กองทหารใหม่เลย ไม่งั้นก็โดนระเบิดตายห่ากันหมดอะ โดนภูเขาไฟระเบิด ไปดักไว้ ถอยออกมา ทีวีกับโซเชียลมีเดียเริ่มให้กระจาย แต่ 3G มันไปเท่าไหร่แล้ววะ 7 เขตหรือ28 เขตเองนะเฮ้ย ไปนู่น เขตเมืองเหรอ เพิ่ม support level เก็บภาษีกับเพิ่มชื่อเสียง อันนี้มันได้ไอเก็บภาษีมันได้ภาษีเพิ่มงั้นเอาภาษี แล้วโลภ23 เหรียญโอ้โหโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยรวยจัดอ่ะรวยกว่าเดิมอีก อ่ะกูอัพ security อัพกฎหมายอัพนี่ด้วยอ่ะเงินเฟ้อเขาอีก เจรจาสันติภาพเลยแล้วกันจังหวะนี้ เอาความแม่นยำให้ airstrike แล้วก็เพิ่ม cooldown ลด cooldown สิ มึงสร้างสถานทูตไป แต่ว่าตัวนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งตอน late game เวลาเราเจรจาสันติภาพเราจะเสียเงินตลอดเพราะว่าเราไม่มีทหารประจำชาติไม่มีหน่วยความมั่นคงของชาติ อพยพ เราไม่มีนักเจรจาเป็นของตัวเองเราต้องจ้างต่างประเทศมาเจรจาให้เนี่ยมีแต่ไม่มีทหารประจำชาติมันแย่อย่างเงี้ย การเกณฑ์ทหารควรจะมี แต่กูไม่อยากไปเขาชนไก่แค่นั้นแหละ เมืองใหญ่กูเมืองเศรษฐกิจกูจะบุก เสียเงินรัวๆจังหวะนี้ นักเจรจาไม่มีก็อย่างเงี้ยนักเจรจาความมั่นคงของชาติทหารประจำชาติไม่มี เศร้าจุงเบย Power Station จัดไป มีอะไรขาดอะไรไหมขาดการศึกษาจัดไป School Supply เอาหนังสือไปแล้วก็การ training โปรแกรมการสร้างโรงเรียนใหม่ late game ปั๊บมันจะโผล่มารัวๆเลย อพยพ เฮ้ยมีค่ายเว้ย เขาจะสไตล์ซะอย่ามาขายอาวุธเฮ้ย มันจะไม่ขายก็ไม่ได้เราให้เงินมันไปได้เยอะ ถอนเงินหน่อย เพิ่มระดับ security แล้วก็เพิ่มทางงานเก็บภูเขาโอ้เงินเฟ้อละ แอสไตล์โดนฮุบบริสุทธิ์อีกแล้ว ท่านผู้ชม บางทีมันก็เกิดอีเวนต์ตรง Echo Juliet นะ อีเวนต์ที่ว่า พวกผู้ก่อการร้ายมันไปทำเหมืองธรรมฐาน ทำงานเหมืองกรรมฐานกันมันได้ดินปืนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เรามีทางเลือกช่างหัวมันปล่อยน้ำท่วมหรือระเบิดแม่งเลยจนเกิดภูเขาไฟระเบิดแต่ถ้า ทำให้น้ำท่วม เหมืองเราจะเสียเงิน ซึ่งผมจะได้เจออีเวนต์นั้นไหมก็อีกเรื่อง มีค่ายตรงนี้ อะไรวะแอสไตอีกละ แต่เราก็ได้เงิน ลิสลู เฮ้ย กูอัพเต็มที่เลยเด้อ ลด โอกาสที่ประชาชนจะตาย Reject Deal ครับ โอเค หุ่งก่อการร้ายเอ๋ย ระเบิดตายไปหาไปหมดซะ บึ้ม อ๋อ ไม่ใช่ น้ำมันกลายเป็นหินอัคนี ผมว่าผมควรอัพถนน แล้วก็อัพเกรดภูเขาด้วย เป็นระบอบประชาธิปไตยแล้ว เอาใน1 ปีเลย เพื่อเอาเสียงจากประชาชน แล้วก็พลทหารไปทำงานซะ โอ้มีค่ายเว้ย ค่ายตั้งบ่อภูเขาไฟเลย นั่นไงอีเวนต์นี้มาละ การทำเหมืองซัฟเฟอร์ เหมืองกำมะถันในเขตลึก เราจะทำอะไรดี ถ้าเราปล่อยระเบิดไปเนี่ย มันจะพวกคนงานเหมืองที่อาศัยในเขตภูเขาที่ประชาชนของเราจะโกรธ และเกิดภูเขาไฟระเบิดแน่นอน 100% ประชาชนตายหมด เพราะไม่มีการอพยพ ส่วนอีกอันนึงปล่อยแล้ว instructor จะแข็งแกร่งขึ้น เพราะมันได้ดินปืนไปทำ ดินปืนนั้นเนาะทำกระสุน ส่วนอีกอันนึงดูดแม่น้ำสองข้างมาปล่อยให้ท่วม ซึ่งผมจะเลือกอันนั้น แล้วก็ตัดการความแข็งแกร่งของพวกมัน ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ผู้อพยพแตกออกหน่วยออกมา เสียชื่อเสียงโอ้ได้ชื่อเสียง ไม่เสีย support level ด้วย เฮ้ย ฐานจะระเบิดไปเฮ้ย เลือกตั้งใจเย็นดิ งานว่างฮะ อัพเพิ่ม อัพเพิ่ม หัวไฟอพยพสิครับ หน่วยงานรัฐบาล โอเค หน่วยงานยิงเรายังอยู่ เลือกตั้ง ได้5หน่วยใช่ แล้วก็เมื่อกี้ท่านผู้ชมสังเกตดู มันจะ เนี่ยตายอีกละ เบื่อเหลือเกิน เวลาเราจะเจรจาสันติภาพเนี่ย ตอนนี้แบบฮุกกันแล้วบอกว่า เฮ้ย สู้ไม่ไหวแล้ว ค่าความสงบเต็มร้อยแล้ว อะไรอย่างนี้ มันจะแบบว่า โอ้วันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ย นี่กระโผล่มาไม่หยุดเลยเว้ย ไอ้พวกกบฏเนี่ย เราต้องเสียเงินไปจำนวนมากเกือบ100หน่วยเกือบ$100เพื่อจะเจรจาสงบศึกเหมือนเป็นการจ่ายเงินครั้งสุดท้ายให้กับหน่วยงานของโลก หน่วยสหประชาชาติจัดการสันติภาพกับกบฏ เพราะเราไม่มีทหารประจำชาติเนี่ย อพยพ เล่นเกิน10 นาทีปั๊บแม่งห่วยกันมารัวๆทีวี network ของผู้หญิงจะเดินรุ่งเรือง ว่าแต่คือผมสงสัยบางอย่าง คือเมืองพึ่งลาวาและลายหมดไปอ่ะแล้วประชาชนมันมาจากไหนอ่ะ แล้วพวกปัจจัยสี่หรือว่าสาธารณสุขมันมายังไงอ่ะผมสงสัยตรงนี้มากเลย คือตอนที่มันเหลือครึ่งๆเองไปกระจายสาธารณสุขตอนไหน พวกกรรมกร อะไรเอ่ย อย่าขาย AK ครับ กูรู้กูจ่ายไปเยอะแต่ใจเย็น มีการประท้วงกับสิทธิสตรี เข้าปะทะครับ จ่ายเงินเจรจา เงินกูโคตรเยอะครับจังหวะนี้ถอนอีก คอร์รัปชันมีไหม 1% อพยพ เอ้ยไอ้พวกผู้ก่อการร้าย มึงมาตรงนี้เดี๋ยวค่าย ส่งไป234เย็ดยือ240ละค่าใช้จ่ายไม่แพงขึ้นเรื่อยๆหน่วยสหประชาชาติไม่จะยุบเงินกูละ ทำการปฏิประนอมกันก่อน เอาชนะซะละดู ก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นตัวเศรษฐีแล้วก็ map ใหม่ map Devil Park ส่วนของปีศาจ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์อะไรให้ผมหน่อยนะครับ มีใครอยากให้ผมเล่นOfficial Scenario ไหมเดี๋ยวผมจะลองเล่นดู